สวัสดีค่ะ พยาบาล เป็นวิชาชีพที่อยู่กับการเจ็บป่วย ดังนั้นเรื่องของออนไลน์เนี่ยน้อยมากที่เขาจะสนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวกับงานที่เขาทำ แต่ปัจจุบันเนี่ย ออนไลน์หรือดิจิตอลเนี่ยเข้าทุกวิชาชีพ การใช้ออนไลน์ในการทำงานก็มีมากขึ้น ดังนั้นการใช้สื่อในการดูแลคนไข้ก็ย่อมจะพัฒนาไปนะคะ การที่ผู้ดูแลคนไข้ที่อยู่ในหน่วยงานในโรงพยาบาลเนี่ยจะมาดูแลทางออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่าคุณเข้าใจและก็ยอมรับมันได้นะคะ ปัจจุบันแนวโน้มการดูแลตนเองและการดูแลผู้อื่นเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และตามสภาวะที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เมื่อออนไลน์มีมากขึ้นช่องทางในการดูแลคนไข้ช่องทางในการที่คนไข้จะแสวงหาผู้ดูแล ซึ่งอาจผู้ดูแลตอนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นพยาบาลหรือหมอในสถานบริการพยาบาลก็ได้ อาจจะเป็นความรู้ที่ทำให้เกิดประโยชน์จากที่เขานั่งดูที่บ้าน ถ้าคุณยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ และยอมรับในสิ่งที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเราณปัจจุบันเป็นยุคของ New Normal หรือชีวิตคุณแนวโน้มต่อไปข้างหน้าจะต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์ โลกของออนไลน์ไม่ทำให้คุณผิดหวัง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเรียนรู้ อย่างพยาบาล เมื่อมาเข้าโลกออนไลน์ ถามว่าได้อะไรจากออนไลน์ ในสิ่งที่ได้ก็คือได้รู้ว่าออนไลน์มีช่องทางในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเรื่องการทำรายได้ การดูแลคนไข้ โดยที่สื่อพวกนี้เนี่ยจะเป็นสื่อที่สอนให้คนไข้ปฏิบัติตัวตาม และเขาตั้งใจในการเชื่อฟังดีเสียอีกกว่าคนพูดคนพร่ำสอนอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะบางทีไม่มีสมาธิในการดูหรือการฟังในที่สถานพยาบาลก็เป็นได้ ติดตามคลิปต่อไป เพจพยาบาลเอียดช่วยคลายทุกข์ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณค่ะ